โอเคครับ อ่าห้าลิตร
สักครู่นะพี่เดี๋ยวร้อยสอง
อ่ามันไม่เต็มห้าลิตรเห็นไหม
ไม่พี่อันนี้คือขาดเกินได้
อืม
คือห้ามขาดเกินกว่าห้าสิบมิลลิลิตรตามกฎหมาย
อันนี้ลูกค้าก็ขาดทุนนี่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นกฎหมายกำตามกฎหมายกำหนดเลยพี่คือมันขาดเกินได้ไม่เกินห้าสิบมิลลิลิตร เป็นกฎกระทรวง
แล้วทำไมไม่แล้วแล้วทำไมไม่ถึงก็ไม่ไม่ไม่ตั้งให้มันได้ห้าลิตรอ่ะ
ใช่ เอาพี่อันนี้มันเป็นของช่าง ถ้าเกิดเราไม่มีการ request อันนี้คือเราเรายังอยู่ในกฎหมายกำหนด เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้ไอ้นี่นะคือมันเป็นกฎหมายกำหนดมา
กฎหมายกำหนดก็คือไม่ต้องถึงห้าลิตร
มันก็ถึงแต่มันอยู่ในกฎหมายกำหนดไงครับ
มัน ก็ก็ก็ มันอยู่ในกฎหมายกำหนดแล้วทำไมมันไม่ต้องมันมัน
ใช่
ไม่ให้ช่างเขาตั้งห้าลิตรพอดีล่ะ
อะไรนะพี่ก็คือ
เขาเข้าใจอยู่มันอยู่ในค่าบวกลบแต่ว่าอย่างถ้าถ้า
ใช่
ถ้าลูกค้ามาเติมแต่ละรอบแต่ละรอบมันอยู่แค่นี้ตลอดเนี่ย มันไม่ถึงห้าลิตรสักทีเนี่ย
ไม่ก็คือ
พอเซ็ตไปห้าลิตรแต่ตรงนี้มันไม่ถึงห้าลิตรใช่ไหม
อ่า
อ่ะแล้วแต่แต่มันอยู่ในกฎหมาย
ใช่
แต่ลูกค้าก็ขาดทุนตลอดสิ
มันก็ไม่ตลอดพี่ก็คือทุกหน้าจ่ายมันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ขาดกันขนาดนี้
ใช่ไหม
ถ้าเกิดมันเกินกฎหมายกำหนดเนี่ยเราก็แจ้งไปตาม
เข้าใจอยู่ในในกฎหมายตามกฎหมายแต่ว่าถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเติมอย่างนี้ตลอดอะลูกค้าก็ไม่ได้ ลูกค้าก็ขาดทุนเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั๊มก็ได้กำไรอยู่อย่างเงี้ยเลยเพราะว่าเรทน้ำมัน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 ไม่ถึงห้าลิตรไง
ครับ
เข้าใจไหมล่ะถ้าคุณไปเติมน้ำมันคุณก็อยากได้ห้าลิตรเต็มไปละหรือว่าอยากได้ขาดแค่นี้
ก็เข้าใจแต่ก็คือมันเราก็ปฏิบัติตามกฎกระทรวงไงก็คือกระทรวงเขา
กระทรวงแล้วทำไมไม่ตั้งให้ได้ห้าลิตรเต็ม
มันก็มีไม่งั้นจะมีการทดสอบยังไง
เอาถ้าขาดเออนิดหน่อยมันก็ยังโอเคแต่เนี่ย
นะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณคุณคุณได้ทำไมทำไมไม่ไม่ได้ตั้งให้มันน่าทำได้มาตรฐานนะ
ไม่ไอ ที่
ห้าลิตรก็คือห้าลิตรแต่ไม่ใช่ว่าขาดเกินอยู่อย่างนี้ อ่าน่า หัวใจหัวใจห้าลิตรห้าลิตรเต็มนะครับ แต่ ตัวตัวตวงวัด ไม่ถึงอยู่เท่าเดิม